สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ กล่องเครื่องมือต่างๆ ที่เราจะใช้ในกิจกรรมอนุบาลที่บ้าน อันดับแรกเราจะส่งไปหาทุกคนที่บ้าน โดยทุกคนจะเห็นเจ้ากล่องนี้ นี่เป็นกล่องอุปกรณ์แล้วก็วัสดุวัสดุกับอุปกรณ์นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะครับก็จะมี ชีตงานนะครับ ชีตงานชีตกิจกรรม เวลาน้องๆหนูๆจะทำกิจกรรมนะครับ จะใช้ตัวนี้ทำตรงนี้ไปเลย หยิบเอาในนี้ออกไปใช้นะ จากนั้นจะมีรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆทั้งหมด หกสิบ วัน โดยที่เราจะทำเป็นตารางแบบนี้นะครับ ไล่ไปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกสิบเลยนะครับ ในนี้จะมีรายละเอียดการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็วิธีทำนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นไกด์บุ๊กนะครับ เหมือนเป็น แนวทางในการจัดสรรเวลาในการบันทึกหรือว่าติดตามประเมินผลลูกนะครับอ่ะอย่างหน้านี้ จะเป็นตารางประเมินลูกครับ ว่าลูกเราสามารถมีทำพัฒนาการได้ตามนี้หรือยังข้อหนึ่งถึงเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็มีให้คะแนนให้ประเมินไป นอกจากจะมีกระดาษอะไรให้ทั้งหมดนี้แล้ว ยังจะมีคลิปวิดีโอที่เราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือผมจะอัดคลิปวิดีโอแนะนำวิธีทำทั้งหมดให้ หกสิบ วันเช่นกัน คุณพ่อคุณแม่สามารถเปิดดูพร้อมกับลูกก็ได้ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็เกิดจากการที่ สถานการณ์ มันเปลี่ยนไปเนาะบ้านเมืองเปลี่ยนไปนะครับโรคภัยต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจัดการลูกของเราเองได้ในช่วงก่อนอนุบาลเตรียมอนุบาลเนี่ยเราอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกก็อยากจะให้มี เหมือนมีแนวทางนะครับ มีกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการของเขานะครับ ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะสนุกกับกิจกรรม แล้วพ่อแม่ทุกคนก็จะสามารถเลี้ยงลูกด้วยความสุข แล้วคอยดูพัฒนาการต่างๆได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงลูกนะครับ แล้วเจอกันนะครับกับกิจกรรมอนุบาลที่บ้าน